ดูบรรยากาศครับพี่น้อง ตอนนี้เรามาตกปลา ครับหาปลาไปกิน ข้าวเที่ยง <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันตรงที่ แถวแถว บ่อนวนครนะครับ วันนี้เรามาหาปลา นะครับ ตกเบ็ดตกเบ็ด ครับ บ่อใหญ่ๆสงสัยจะมีปลานิลปลาชะโดปลาอะไร หลายๆอย่างนะฮะ นู้นมีคนมาลงตะข่าย นะครับ มองดูเห็นไกลๆนู่น นู่นครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าวันนี้จะได้ปลาหรือเปล่า บ่อใหญ่ครับบ่อใหญ่ โน่น แล้วก็ทีมงานหนุนน้องอีกคนหนึ่งหนุ่ม หนุ่มเป้ ครับ หนุ่มเป้หนุ่มเป้ณเมืองใต้ ตอนนี้กำลังทำเบ็ดอยู่ ฮะ เดี๋ยวสักพักจะได้เวลา ลงเบ็ดไว้สักสามคัน นะฮะ มองเห็นทุ่นเบ็ดนะเนี่ยทุ่นเบ็ด ซูมดูหน่อย กล้องไม่ค่อยชัด โอ้เนี่ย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 ทุ่นเบ็ด สีส้มๆนะครับ ขอกับเข่าเด้อ ขอกับเข่าไปทอดไปต้มเด้อ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี มาลุ้นกัน ฝั่งนู้นก็เป็น โรงงานนะครับ โรงงาน เขตนี้มันเป็นเขตของ นวนคร นะไปตรงนี้เป็นป่าแล้วมีจะมีทางไปแล้วก็ จะเป็นถนนหินแห่ไปฮะเราไปโพ นู่นเป็นโรงงานทางเข้าโรงงานข้างหลังเขา ไทยเบิ่งนะพี่น้อง ฝั่งนี้ถ้าออกไปเขาเขาว่าเป็นไปทาง คลองเปรมเหรอ คลองเปรมแล้วก็รังสิต มาลุ้นกันนะพี่น้อง มาลุ้นกัน เห็นเบื้องทุน เห็นบ่ทุนนี่สีส้มๆเนี่ยครับทุน ตอนนี้เราไม่ได้ตกปลาหน้าดินนะฮะเราตกปลา ฝนตกฝนมาใหม่ๆ ฝนตกมาใหม่ๆแล้วก็เลยทำเหยื่อ เหยื่อลอยนะฮะทำเป็นนั่น แล้วก็มีอีกคันสองคันมั้งจะลง หน้าดิน ตกปลาน้ำลึก ตอนนี้เขา เฮ็ดเบ็ดซิดไว้เลยซิดป่า บ่อนี่บ่อใหญ่ครับอยู่หลัง หลังโรงงาน เขาเรียกอะไรแถวนี้นิคมอุตสาหกรรมใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะผมก็เพิ่งมา พอดีน้องเขาพามาหาปลา ตกปลา ตกปลาไปลาบพี่น้อง ดูเรียวๆหน่อยครับเรียวๆ โอ้ โน่นลงไปละเบ็ด ชมวิวชมบรรยากาศไปก่อนนะพี่น้อง ลงมาตกปลา นู่นเรือนั่นนะเขาวางนั่นไหมครับเห็นไหม นู่นเดี๋ยว กล้องกระสั่นติ๊ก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  นู่นครับเรือ ลงตะข่าย ลงแหลงด่าง นี่เบ็ดอีกคันนึงครับ เรียกตกปลาหน้าดิน ใช้เหยื่อนมปังกับลำ ครับ บรรยากาศดี ให้ชมบรรยากาศเด้อพี่น้อง เสียงลมพัดตึง เขาคลึงยอดดอย กำลังตีครับอีกหนึ่งคัน อีกหนึ่งคันกำลังจะลง ตีปลาใหญ่กันนะครับ มันจะมี ปลาช่อนปลานิล ปลาหวายปลาชะโดไปแล้วครับ บึ้ม นี่ครับ ตกกับน้องชาย มันลุ่นกันเด้อพี่น้อง นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
โอ้ย
หลุดใช่ไหม
หลุดเฉยเลยพี่
เราไม่กระชากอ่ะ
คิดว่าไม่มีไง
เออมันต้องกระชากกันตึก
เป็นปลามันริมตลิ่งไงโอ้ย
มันกำลังกินไงกินแล้วมัน
ใช่
กำลังได้ลุ้น
ไม่มีไม่ใช่คิดว่าติด
ไม่
อะไร
ตอนเราจะเอาขึ้นเรากระตุกตึกทีนึงอ่ะ มันกำลังกินกินอยู่มันจะ อืม
โอ้จะหมดแล้วนี่หว่า
มันกินกินอยู่แล้วมันจะ เข้าปากกับเลย มันติดติด มันกำลังดูดดูดนะ
ใช่ไม่กระตุกนะ
อืม เอาละครับผู้ชมครับทั้งหลายท่านทั้งหลาย มีลุ้นแล้วครับ เมื่อกี้ปลาหลุด <laughs> ปลาของเราหลุดไปนะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกัน อีกสักครู่
ลุ้นกันว่าจะตกน้ำหรือเปล่า
อีกสักครู่นะครับ ลุ้นว่าใครจะตกน้ำ
โอ้โหสีน้ำไม่ค่อยน่าจะล้างมือเลย <laughs> มือผมยังสะอาดกว่าน้ำอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเรามาลุ้นกัน คลิปนี้ ต่อไปมีคลิปต่อเนื่องนะฮะได้ไม่ได้ นะครับ ได้ไม่ได้นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเริ่มต้นนะครับ ลองทำลง YouTube ดูว่า จะมีคนเบิ่งเฮาบ่ <laughs> ถ้าว่ามีก็บ่เป็นหยัง <laughs> ถ้ามีก็ขอบใจหลายๆ สวัสดีครับ ไปแล้ว